ขี้เหล้าหลวงเล่าเรื่องในวันนี้ จะพาไปเจอคุณลุงคนหนึ่งผู้ที่ดื่มเหล้าหนักสุดๆ ดื่มตั้งแต่เย็น ยาวไปจนถึงเช้าของอีกวัน มีเท่าไหร่ก็ดื่มหมด บางวันดื่มไปจนหลับแล้วนะ แต่พอตื่นมาก็ลุกไปดื่มต่ออีก ถ้าจะขับรถไปไหนนะ ไม่ต้องคิดจะไปอ่ะ รถล้มซะก่อน และนี่ก็คือลุงเมฆอายุ 73 ปี พระเอกของเรื่อง อดีตขี้เหล้าหลวงแห่งตำบลแม่สุกจังหวัดพะเยา เมื่อก่อนนะ คนละภาพกับที่เห็นเลย
นี่นะ คนเอาหมูที่กินเราตั้งหลายตะกอนลุงนี่ก็อันดับหนึ่งนะ ทั้งวันเลยนะตั้งว่าเจ้าถึงค่ำนะไปซื้อมาขวด5 โมงหรือว่า5 โมง6 โมงนะ6 โมงมาเจ้ามันหมดไปแล้วนะตี 1ตี 2ลูกมากินอยู่นะ ขนาดนี้นะมือนี่สั่นนะไปซื้อในกัวเขาว่า หมดไปจะตายอะ ถ้าหมดหมายความว่าหมดหวังแล้วมันได้ นี่แล้วนะ มันกระวนกระวายนะ หมูที่กินเหล้าคงอย่าหู้ อยู่มาเถอะไปเข้าห้องน้ำไปถ่ายนี่กระปิดกระปอยเฮ้ยกินแหนงได้กินมันว้าเนี่ยไปบ่อยเจ้าเข้าห้องน้ำนี่ มาแรงมันเป็นบ้าเจคนละคนเป็นทำตัวแล้วนะ <laughs>
แล้วลุงเมฆนะ เวลาจะซื้อเหล้าแต่ละทีก็มีแผนการที่แยบยลมาก
ก็สอนห้อยเราเก่าบ่ฮื้อเปิดว่าชื่อถึงวันนี่เนี่ย เคล็ดลับมันเพ่กะ เนี่ย วันนี้ซื้อวันหนูเนาะ มันผูกกับบ้านคนนั้น แห่วันบ้านคนนั้นแห่วันบ้านคนนี้ ผู้กบรอกับบ้านตั้งใครฮื้อหนูนี่ว่า เมื่อเปิดกับบ้านซื้อเตี้ย ติดแต่เขาเลยซื้อถึงวัน
จริงๆ แล้วที่ลุงแกทำแบบนี้นะเพราะร้านประจำเขาไม่อยากขายเหล้าให้ลุง พอรู้ว่าลุงจะดื่มเยอะ ดื่มทีไรอันตรายเป็นเรื่องทุกทีอะ แล้วสมัยก่อนนะ ลุงเมฆแกไม่กินหรอกข้าวอะแกดื่มแต่เหล้ากินแทนข้าวว่างั้น
กินเขาแต่ละมื้อมันห้าเหลี่ยมหมาก่อนนะ ต้องกระเพาะมันเหมือนยอมหับ จะอ้อจะอ้อ ถ้ามาคือกินก็ได้ถ้าได้เราเองไม่ต้องกินก็ได้
แล้วลุงก็เมาหนักมาก ถึงขั้นต้องไปบำบัดที่โรงพยาบาล1 เดือนเต็มๆ
เอาวัดจนพงวันที่14 กุมภาพันธ์ออก15 มีนา ลองนับลองกี่วัน14 กุมภาพันธ์15 มีนา เดือนเต็มๆอ่ะ พยาบาลบอกว่ามือนี่มันสั่นเนาะ แบบนี้เลยนะ พยาบาลที่สองหน้านั่งหน้าต่อหน้าล้อกันนะ นี่คือพิษสุราเรียรังเอง คำว่าพิษสุราเรื้อรังนี่มันเป็นมงคลแก่หัวเนาะ มันน่าจะได้ยินนะ กับตัวโอ้ยกูต้องเอาให้ได้รู้
ลุงเมฆเมาหนักขนาดไหน คุณยังนึกภาพไม่ออกใช่ไหม งั้นคุณลองฟังเสียงจากคนใกล้ชิดคนนี้ เมียลุงเมฆ
เขาติดเหล้า จนสั่นน่ะ อยากตาย ยายอยากตายเลย ตายก็ไม่กลัวเลย
ก่อนหน้านั้น เมียขอร้องกับพังนะมาสนใจเฮ้ยขอกูได้กินนะ
แล้วจุดเปลี่ยนมันก็อยู่ที่ตรงนี้ เพื่อนๆ และรุ่นน้องของลุงหลายๆคน ค่อยๆเสียชีวิตกันไปจากการติดเหล้า
เอ๊ะมันหลุนน้องมันตายกันนะ หลุนเขากันอย่างนี้นะตายกันนะ โอ้ปันนี่ตายไปหลายคนนะอย่างเรานี่ บัดนี้บัดเดียวมันเสียวันนี้ตีล้อตายกันยังมีนะป่วยมันเลี่ยรังแล้ว ถ้าบัดได้กินนี่นะ มือมันสั่น เขียนหนังสือไปจะหู้เรื่องนะ
แต่นี่ยังไม่ใช่ตอนจบของขี้เหล้าหลวงเล่าเรื่องนะ เพราะในตอนต่อไปเราจะมาดูกันว่าลุงเมฆที่ดื่มเหล้าแทนข้าวแล้วคิดจะเลิกเหล้า มันจะเป็นไปได้ยังไง แล้วคุณล่ะ เป็นแบบลุงเมฆตอนนี้หรือเปล่า ไปเช็คตัวเองได้ที่